สวัสดีครับ วันนี้มา service นอกสถานที่ครับ เปลี่ยนวิทยุตรงรุ่น Android ครับ รถ Suzuki Swift ตัวใหม่ ป้ายแดง วิทยุเป็นวิทยุธรรมดาครับ โอเค เดี๋ยวผมเปลี่ยนประมาณ สิบ นาทีเสร็จ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่นกัน แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีนึงว่ามันเป็นยังไงบ้าง มาแล้วครับ ติดตั้งกันเสร็จแล้ว ผมเล่นให้ดูนะ รอบที่แล้วมีคนถามกันเยอะว่าสเปคอะไร เดี๋ยวขอเข้าไปดูในตั้งค่าก่อน มันจะมีเหมือน จะหาก่อน นี่ อันนี้ออกไปเกะกะ standby standby ได้นะ มันมีสิบนาทีมันบอกอยู่ ขอดู software version นี้ software version แปดจุดหนึ่ง Kernel version เลขที่ build ทีนี้เราอยากจะรู้ เราอยากจะรู้สเปคเครื่องใช่ไหม เราก็เข้า Play Store ก่อน ว่ามันจะไม่บอกหมด นี่แล้วเราโหลดไอ้นี่มา อ่า ซี พี ยู Z เหมือนบนคอมเลย โหลดขึ้นมาก่อน Suzuki Swift นะครับ วันนั้นเราติด เอฟ ดี ไป อันนี้ Swift สักครู่โหลดช้านิดนึงมีหมดนะครับเนี่ย ไลน์ YouTube แต่เล่น อาร์ โอ วี คงไม่ไหวอ่ะ แต่ไม่มีใครคงไม่มีใครเล่นมั้ง อาร์ โอ วี บนรถนะครับ เดี๋ยวเราเปิด เดี๋ยวเราดูซิว่ามันยังไงบ้าง อ่ะ มาแล้วครับ สเปคเครื่องนะ ARM Cortex เอ เจ็ด อ่ะ ความเร็ว ซี พี ยู สี่ คอ สูงสุด หนึ่งจุดหนึ่ง อ่า หนึ่งจุดหนึ่งสอง กิกะเฮิรตซ์นะครับ จี พี ยู Vendor เป็น ARM จี พี ยู Render Mali สี่ห้าศูนย์ นะครับ เล่นเกมได้นะ แต่ว่าไม่เยอะมาก โอเค เนี่ยค่าที่มันบอก ทีนี้ได้รู้ว่าค่าอะไรบ้าง เนี่ยนะครับ วิธีการดูสเปคของโทรศัพท์ก็เหมือนกันนะครับ ดูได้จากตรงนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะเหมือนเดิม เดี๋ยวจะเปิด YouTube ให้ดู แป๊บหนึ่งนะครับ ใช้เน็ตโทรศัพท์ผมด้วย พอดีว่าตัวมันไกลจากในบ้านแล้ว เราเตอร์มัน มันไกลเน็ตมันช้า อ่า อันนี้สิ นี่นะครับ นี่นะ เปิดเสียง นะฮะ เปิดเสียงจะเปิดเสียงจากสวิตช์ control ได้นะ อ่ะเดี๋ยวผมกด next นะ มันจะเปลี่ยนเพลง นี่เห็นนะ แล้วก็เปลี่ยนโหมดได้ กดลงไป อันนี้นี่มันจะมีปุ่มปิดเสียงด้วย นะปิดเสียงได้ด้วย แล้วก็ เปลี่ยนโหมด นะ เปลี่ยน เอฟ เอ็ม เปลี่ยนอะไรเงี้ย กดจากตรงนี้ก็ได้ มี เอ วี in มีอะไรพร้อมเลย
แล้วนะคะ ก็มีหลายคนแบบแชร์มาเหมือนกันนะ
ฮะ ออกแล้วก็
เออมีคนแชร์เรื่อง Android
ปิดนี่ แล้วก็ปิด ปิดมันให้หมด ล้างแอปเหมือนกัน วิธีล้างแอป โอเคครับ
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ